ผมคือชาวประมงที่ไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะผมต้องสู้กับเจ้าหมาป่าทุกครั้ง และผมก็แต่ตกปลาเพื่อหาอาหารกินดิบจนเลือดผมเหลือแค่นี้ ในการครั้งนี้ผมนะครับเสียเลือดเยอะมากในการกินปลา <coughs> แล้วปลาเป็นอาหารที่ผมคิดว่าแย่ที่สุดแล้ว ในเวลากลางคืนผมมาหาหมาป่าซอยจุกิน ผมหาไปหามาก็กินดิบไปนี่แหละ ก็มันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่หรอก แต่ก็ต้องฝืนอะ แต่ผมได้เจอสิ่งที่เรียกกันว่าแคมป์ ชีวิตของผมเปลี่ยนไปเลย แล้วผมก็เจอลูกสีดำๆสองอัน ผมเก็บมา โอ้ลืมบอกผมได้หอกจากการเปิดกล่อง แล้วผมก็ได้อัพมาใส่กองไฟแล้วก็มีอาหารให้ด้วย ต้นไม้ก็มีให้เอาไว้ตัดเล่น ตอนตัดดูดิ ต้นไม้อ่อนแออ่อนแอมาก เอาใส่กองไฟ <coughs> อัปเกรดโต๊ะคราฟยังไม่ได้ เย้ผมได้รู้ว่าชีวิตคนมันเป็นยังไง วันต่อมาผมก็เริ่มหาอาหารแล้ว แล้วไม่นานนั้นผมก็ได้รู้ว่า ผมได้เจอกล่องเหล็ก ในกล่องเหล็กในนั้น มีสิ่งที่เรียกกันว่าผ้าพันแผลยักษ์ แต่ผมใช้ไม่เป็น ผมใช้ไม่เป็นเพราะผมคือชาวประมงครับ ซึ่งเขาบอกได้เลยว่า แล้วผมก็ได้เจอกับลังโจร ไปบวกกับมันตรงๆเลย แล้วผมมีผ้าพันแผลใหญ่ใช่ไหม ผมใช้ไม่เป็นไง เข้าใจหน่อย ผมใช้ไม่เป็น ทำให้ผมได้ไปเจอถ้ำเด็กน้อย ผมเลยจะไปช่วยเด็ก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมตายก่อน